หงสองปิยัยเป็นมุมอย่างงี้ไม่เริ่มเริ่มไม่ใช่ละนั่นไงสัตว์ไปดิเฮียโอ้โหควาเป็นตัวไอแม็กไอแม็กไอแม็กเก็บไปแม็กเก็บไปโอ้โหมันโดนไล่อยู่ตายไอ้แม็กอยู่ไหนไอ้แม็กอยู่ไหนมาไม่ใช่มันไปอยู่ที่มันอยู่ที่มันอยู่ที่ไอ้แม็กปูตายไอ้แม็กบอลหนึ่งเลี้ยงบอลสองไอแม็กปูชิ้บ้านแล้วโดนแดกต่อโอ้ยวิ่งดีเฮียหลอกไปเลยไปอาบศพเอาไงอ่ะมันมันมันเป็นเนี้ยมันมันเป็นมันเป็นเนี้ย

มนันพังมันพังวยแม่ไอ้เท้ามันถเวยในสัอีกทีมันมันพัง,งประตูมหากรุยเราก็ไปดูอย่าแม่เดีมันอาจะไมได้ยินเสียงเราไม่ได้ยนเี่ยมันอจจนอกแบบเยเจนก่วยเยบ

อยึดไม่ยึดเก็บศอกไม่ได้เก็บศอกไม่ได้ไอ้ยังจะไปตายไบบีวะเบอร์เบอร์ต้องทำได้ต้องทำได้ชาวแมงไอ้เี่ยเก็บเล้ที่นี่ไปแล้วไอ้ศอกยึดอกแค่เดียวสัตว์นพ่อมงไอ้เทีย

เฮ้ยสลมัมเยฮ้ยหนีดิเดย็ยหล่กควยอะไรไอสัตว์เจอของเยสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเไรวมื่อกี้เสียง,ยงอะไรวะเ่อกี้<อ>น,นีนลามนลามาตัวไอมิวหนีดิเยีอยั่ไหนยั่ไหนยั่ไหนพวกมึงอี่ไหนูใครต่อไเดี๋ยวหรือมออยู่ไหนสัตว์พวกสองี้หี่อตกไอคเย็นแพกสองถ่ไอมขากหน้ากู ไอแม่ไม่โดูตัวยี่นี่ข้าไปแดกแน่เลยไปเลยเถายของแพ้ของแพ้พวกซสกของแพ้ดูซไจะมาแล้วอยกของแพ้มาแล้วก็วิ่งวิ่งมาวิ่งวิ่งซ้อนกันมาเลยเฮ้ยโอ้ยโอ๊ยเลยแคร์ไม่ตยตายแล้วไม่้องลุกเราไงอ่ะไม่จ่ายแล้วแบ๊คแสดงว่าทางนี้ใกล้ถอดอ่ะนิสัยไทยตัวเอื้อ ไปไปไป้ายีย่าฮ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 ่าเ่อฮ่่่ายไอ้เราเ้แวายไอ้ไ้เนี่ยตายเลยมันคือมันคืออะไรอ่ะต้ยตนข่าไปแดงเนี่ย